กระเบื้องลูกค้าสามารถเลือกลายได้ไหมคะ
ครับเลือกได้ครับผม แต่ส่วนมากลูกค้าผมจะใช้ลายนี้กันเพราะว่ามันดูสะอาดผมทำให้เป็นสอง step ทั้งหมดแล้วก็กระเบื้องจะปูให้ชนฝ้าทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
แล้วมีอะไรอัปเกรดอีกในห้องน้ำคะ
ก็มีตัวนี้ก็เป็นฝ้าฝ้ากันชื้น
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอรีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องช่างค่ะ วันนี้น้องเอ๋นะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ แขกก่อนรับเชิญเป็นใครนะคะ เราพามาชมอะไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
ครับผมช่างสุครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่ชลบุรีครับหนองไผ่กลางดอง
ค่ะ ด้านหลังเป็นผลงานของช่างสุใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
หลังนี้หนูถามหน่อยเป็นห้องแถวโมเดิร์นนะคะ
ครับ
ค่าของค่าแรงอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ครับก็ของตารางเมตรละ หกพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ครับ
ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ก็เป็นหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งซักล้าง
ค่ะ พื้นที่ใช้สอยต่อห้องค่ะ
สามสิบแปดตารางเมตรครับผม
ค่ะ รับสร้างขั้นต่ำกี่ห้องคะ
รับสร้างขั้นต่ำอยู่หกห้องครับสองร้อยสี่สิบตารางเมตร
ค่ะ ห้องหนึ่งตกราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ห้องหนึ่งตกอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ถ้าใครสนใจโทรหาช่างสุได้ที่เบอร์อะไรคะ
ครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม แปด เก้า เจ็ด แปดครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมด้านในนะคะน้องเอ๋ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของบ้านด้วยนะ ที่อนุญาตใจดีนะคะ ให้บูมเอ๋รีวิวบ้านมาถ่ายทำเพื่อนแบบไอเดีย แล้วก็ได้นำเสนอผลงานช่างสุให้กับท่านผู้ชมที่หาช่างสร้างห้องแถวได้รับชมค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันค่ะ
ครับผม
ไปค่ะ ช่างสุคะสอบถามหน่อยหน้างานตรงนี้ทั้งหมดด้วยกันถึงกี่ห้องคะ
ครับ มีทั้งหมดแปดห้องครับ
แล้วฐานรากช่างให้เป็นอะไรคะ
ครับฐานรากครับเป็นฐาน footing ฐานแผ่ครับผม
โครงสร้างล่ะคะ
โครงสร้างก็เป็นมีคานแล้วก็โครงสร้างตัวนี้เป็นเสาเหล็ก
ค่ะ
ครับผม
อิฐล่ะคะ
อิฐเป็นอิฐมวลเบาทั้งหมดเลยครับ
หลังคาล่ะคะ
หลังคาเป็นเมทัลชีต ศูนย์จุดสามห้า ครับ
ระยะการก่อสร้างนานไหมคะ
อันนี้แปดห้องผมทำอยู่ที่สามเดือน นิดๆ
อืม นี่ท่านผู้ชมก็จะได้ใช้คายื่นออกมา แล้วก็ฟุตบาทนี่ให้ด้วยเหรอคะ
ครับมีฟุตบาทรอบบ้านให้หนึ่งเมตรครับผม
ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการอัปเกรดผลงานอะไรบ้างไหมคะ
ก็อย่างที่นั่นก็คือเป็นที่อัพขึ้นมาก็เป็นปูกระเบื้องห้องน้ำสุดฝ้าแล้วก็เพิ่มเมทัลชีทให้เป็น
ค่ะ
ศูนย์จุดสามห้า
อืม ความแข็งแรงความหนามากกว่าเดิมแล้วตอนนี้ช่างสุมีแผนที่จะขยายพื้นที่ยังคะ
ครับ
นอกจากชลบุรีแล้วก็ระยอง
ตอนนี้ก็อยากจะแพลนนะครับแต่ด้วยความที่ว่าลูกค้าทางชลบุรีตอนนี้แน่นเลยครับ
ค่ะ ก็ยังรับอยู่นะท่านผู้ชมนะ
ครับ
แต่ต้องรอคิวอีกสักนิดนึงนะคะตรงนี้เป็นบริเวณของอะไรคะ
ใช่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวระเบียงหน้าบ้านสำหรับว่าไว้สำหรับว่านั่งหน้าบ้านหรือว่า รถเก๋งเข้ามาจอดได้
สบายๆเลยนะคะ
ครับผม
ปูกระเบื้องให้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ตัวกั้นนี่คือเราคิดลูกค้าเพิ่มไหมคะ
ไม่เพิ่มครับตัวนี้ก็อยู่ในงบราคาของเราเลยเราจะมีให้ทุกที่
ค่ะ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟมีพร้อมไหมคะ
มีพร้อมหมดครับตอนนี้มิเตอร์น้ำติดตั้งไปแล้วแต่มิเตอร์ไฟนี่เดี๋ยว การไฟฟ้าขอมาติดตั้งเองแต่เป็นมิเตอร์ของผม
อ่ามิเตอร์ของช่างเองทั้งหมดนะคือพร้อมยกกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะมีไฟกริ่งโชว์ด้วยแล้วก็มีแผ่นไม้ตกแต่งด้วยอย่างสีนี่ให้เป็นสีของอะไรคะ
ครับผม ครับ ครับ สีนี่ตอนนี้ผมใช้ของมีอยู่สอง อย่างก็คือนิปปอนเพนท์ครับกับเดลต้า
ค่ะแล้วหน้าต่างล่ะคะ
หน้าต่างก็เป็นสั่งตัดจากร้านอมรครับ
โอ้ ขนาดหน้ากว้างเท่าไหร่คะตรงนี้
ครับจากตัวนี้มีหน้ากว้างขนาดสามเมตรคูณสี่เมตรครับ
ค่ะเราไปชมด้านในกันดีกว่าเดี๋ยวช่างพาชมหน่อยค่ะอย่างประตูภายนอกนี่ให้เป็นประตูของอะไรคะ
ครับ ประตูก็เป็น ยู พี วี ซี ติดแห้งครับติดแบบแห้ง
ค่ะอย่างหลังปกติเนี่ยก็คือทำเป็นสเต็ปลดหลั่นด้วยเหรอคะหรือว่าเพิ่งเพิ่งทำหลังแรก
ครับผม ก็ทำทำทุกหลังครับ
ก็ทำลดหลั่นมาด้วย
ครับ
มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาชมนะคะบริเวณของห้องนอนนะคะมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องนอนมีขนาดสี่เมตรคูณสี่เมตรห้าสิบครับ
ค่ะปลั๊กไฟใช้งานกี่จุดคะ
ปลั๊กไฟในห้องผมให้สามจุดนะครับส่วนจุดนี้เป็นปลั๊กทีวีกับปลั๊กเสียบทีวีนี่คือเจ้าของเขาเพิ่มเติมมา
เพิ่มเติมมานะคะโหสีภายในเนี่ยสวยมากๆเลยด้านนอกจะเข้มหน่อย
ครับ ครับผม
ด้านในก็จะซอฟต์ลงมาหน่อย
ด้านในจะซอฟ
อย่างสีเนี่ยหนูเห็นมีความเข้มเนี่ยมีการอัพราคาเพิ่มไหมคะหรือว่าราคาอย่าง
ก็อยู่ที่สีที่ลูกค้าเขาไปเอา number มาเท่าตัวไหนที่มันมีราคาที่เพิ่มขึ้นลูกค้าเขาก็จ่ายส่วนต่างเขาครับ
อืมค่ะนี่ค่ะมีตู้คอน sumer ด้วยอันนี้คืออยู่ใน
อันนี้ก็คือเจ้าของเจ้าของเพิ่มอัพขึ้นมา
ค่ะอย่างช่างสูตรนี่ให้เป็นอะไรคะ
ครับของผมก็เป็นเบเกอร์กันดูดหนึ่งตัวครับ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าถ้าที่ไหนการไฟฟ้าเขา ไม่ซีเรียสก็ใช้ได้ก็ใช้แบบของผมแต่ถ้า ที่ไหนเขา เน้นก็จะต้องเปลี่ยนตามเขาครับ
ค่ะมีไฟนะคะหนึ่งจุดด้วยกันนะคะไฟโคมเนาะแล้วอย่างกระเบื้องลูกค้าสามารถเลือกลายได้ไหมคะ
ครับผม ครับเลือกได้ครับผม แต่ส่วนมากลูกค้าผมจะใช้ลายนี้กันเพราะว่ามันดูสะอาด เขาลูกค้าก็จะใช้เน้นใช้แต่ลายนี้มีขนาดสามสิบคูณสามสิบ
อืมสามสิบคูณสามสิบนะลายหินอ่อนค่ะท่านผู้ชมแล้วสองประตูนี้เป็นประตูอะไรคะ
ครับ ครับ ครับตัวนี้ก็เป็นประตูออกซักล้างส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าที่แรกในแบบก็คือประตูอยู่ฝั่งนู้นลูกค้าก็อยากขอขยับมาฝั่งนี้เพื่อที่ว่าฝั่งนี้จะตั้งตู้เย็นหรืออะไรได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อจะได้มีพื้นที่ใช้สอยได้มากกว่าเดิม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเอาประตูไปไว้ฝั่งนู้นฝั่งนี้มันจะวางของไม่ได้เพราะจะมาติดกับห้องน้ำ
เป็นแบบและไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับห้องเช่านะและใครที่กำลังมองหาช่างที่จะสร้างห้องแถวนะไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยองนะคะท่านผู้ชมแนะนำช่างสุนะเพราะว่าผลงานมีให้ดูแล้วก็มีหน้างานให้ดูเยอะไหมคะตอนนี้
ครับ ตอนนี้ก็อยู่แปดหน้างานครับกำลังจะไล่เสร็จเดี๋ยวก็จะ ลงทางเพจบูมเอ๋ไปเรื่อยๆครับ
มีการอัปเดตนะคะหน้างานให้กับลูกค้าได้ดูด้วยเพราะว่าบางท่านเนี่ยชอบคอมเมนต์ช่างสุยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่นะ
ครับ ครับยังงานยังล้นมืออยู่ครับผม
ยังล้นมืออยู่แล้ววันนี้เราถ่ายทำนะคะเป็นวันที่อ่าสามด้วยกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะท่านผู้ชมคะพาไปชมห้องน้ำหน่อยค่ะ
ตัวนี้ห้องน้ำครับ
โอ้โห ห้องน้ำปูกระเบื้องแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ช่างสุเขาพัฒนาแล้วนะคะสำหรับภายในห้องน้ำมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับห้องน้ำตัวนี้ก็มีขนาดสองเมตรยี่สิบคูณเมตรห้าสิบครับ
ค่ะ ก็มีห้องน้ำก็จะแบ่งเป็นสองโซนเนาะก็เป็น
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ในราคาของปีใหม่นี้
step slope
หกพันห้าร้อย นี่ก็คือผมทำให้เป็นสอง step ทั้งหมดแล้วก็กระเบื้องจะปูให้ชนฝ้าทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
แล้วมีอะไรอัปเกรดอีกในห้องน้ำคะ
ก็มีตัวนี้ก็เป็นฝ้าฝ้ากันชื้นครับเพราะว่าตอน สี่พันห้าร้อย ผมไม่ได้ทำตอน ห้าพัน ไม่ได้ทำตอนนี้ หกพันห้าร้อย นี่ก็เป็นกันชื้นทั้งหมดแล้ว
อ๋อสำหรับภายในห้องน้ำก็คือให้ฝ้าเป็นการชื้นไปเลย
ครับผม
เวลาโดนไอน้ำละอองน้ำเผื่ออนาคตลูกค้าจะติดตั้งเครื่องทำอุ่นอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับผม
เนาะเป็นไอน้ำก็จะได้แบบว่าทนหน่อยนะคะมีหน้าต่างระบายอากาศด้วย
อืม ครับผม ครับ
accessory ครบๆเลย มีก๊อกล้างพื้นด้วยเหรอคะเนี่ย
ครับผม นี่ครับมีก๊อกล้างพื้นให้สำหรับว่าเกิดน้ำไม่ไหลอะไรหรือว่าลูกค้าอยากจะเอาถังมาตั้งมาอะไรอย่างนี้ครับ
ถือว่าคุ้มค่ามากนะท่านผู้ชมค่ะนะกับภายในห้องน้ำที่ช่างสุทำตามแล้วนะ คุณบูมขอไปหลายคลิปมากๆเลยนะคะ ปีนี้หก สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทำแล้วนะคะแล้วก็เพื่อจะตอบความต้องการของลูกค้ามากขึ้นด้วยนะคะ
ครับผม ใช่
เพื่อความสวยงาม
ครับ
ด้านนี้ค่ะ
ครับตอนนี้ก็เป็นโซนห้องซักล้างครับผม
โอ้มีซักล้างด้วยนะคะอย่างซักล้างนี่มีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ ซักล้างก็มีขนาดเมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับ
ค่ะ มีก๊อกล้างพื้น
ใช่ครับ
ตัวนี้มีตะข่าย
มีตะข่ายกันขโมยหรือระบายอากาศได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ มีรถสเต็ปไปด้วยไว้วางคงวางของได้เหมือนกันตักพงตักผ้าก็สบาย
ใช่ครับผม ครับ
ใช่ไหมคะ มาค่ะช่างสุหนูพาอยากให้ช่างสุพาชมด้านหลังหน่อยนะคะ เพราะว่าช่างสุบอกว่ามีการอัปเกรดเรื่องอสุขาภิบาลให้เป็นถังแซก
ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังเลยค่ะท่านผู้ชม อย่างหลังนี้ตกเฉลี่ยต่อห้องนี่ กี่ตารางเมตรคะ
สามสิบแปดตารางเมตรครับผม
ตกห้องเท่าไหร่นะคะ
ตกห้องละสองแสน สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ค่ะ แล้วแปดห้องตรงหน้างานนี้จบอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
จบอยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน ผมจำไม่ได้นะล้านล้านประมาณล้านเก้าครับผม
อ่าหนึ่งล้านประมาณหนึ่งล้านเก้านะท่านผู้ชมเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ช่างสูเนี่ยคือมีหน้างานเยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็เลยแบบบางครั้งอาจจะจำไม่ค่อยได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันบางแต่ละที่จำนวนห้องไม่เท่ากัน
ค่ะ
ครับ
แล้วรับขั้นต่ำทั้งหมดกี่ตารางเมตรหรือว่ากี่ห้องขึ้นไปคะ
ก็ถ้าเป็นสี่คูณสิบก็จะเป็นหกห้องครับสองร้อยสี่สิบตารางเมตร
ค่ะ อย่างด้านหลังนี้ให้เป็นอะไรคะ
ครับด้านหลังนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นถังแซกครับถังบำบัด ครับแล้วก็ ร่องระบายน้ำครับบ่อพัก
ก็คือเทฟุตบาทให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีถังแซกให้ก็คือต่อห้องยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ คุณบาท
แยกเป็นยังไงคะต่อหลัง
ก็แยกกันห้องต่อห้องเลยครับ
โอ้ให้ห้องต่อห้องเลย
ให้ให้ทุกห้องครับผม
ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ นี่เลยให้ชมด้านหลังด้วยว่าการเก็บงานเป็นยังไงเรียบร้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เหลือขั้นตอนอะไรบ้างคะ เราส่งงานหรือยัง
ตอนนี้ก็เหลือแค่ของทีมประปาที่จะมาตั้ง มาทำบ่อลงสุขาภิบาลกับพวกเก็บด้านหลังเนี่ยครับเก็บท่อเก็บอะไร
ค่ะ อืมอันนี้ก็คือช่างเป็นคนเดินท่อเดินระบบให้หมดเลยด้านหลังเหรอคะ
เป็นใช่ครับผมผมจะมีทีมงานช่างระบบประปาไฟจะแยกกันทั้งหมดครับ
ค่ะมาค่ะช่างขาเรามาสรุปหน่อยว่าสำหรับห้องแถวโมเดิร์นสวยๆแบบนี้สีฟ้าแบบนี้นะคะมี ระยะการก่อสร้างเท่าไหร่ราคาต่อห้องเท่าไหร่สนใจโทรหาช่างที่เบอร์อะไรคะ
ครับก็ต่อห้องก็สามสิบแปดตารางเมตรครับก็ตกห้องละ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
แล้วถ้าใครสนใจล่ะคะ
ครับถ้าสนใจก็อยู่เบอร์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม แปด เก้า เจ็ด แปดครับ
แล้วนอกเหนือจากเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อดูผลงานผ่านที่ไหนได้อีกคะ
ดูจากทางช่องบูมเออย่างเดียวเลยครับเพราะผมจะไม่ได้ลงอัปเดตทาง
อย่างเดียว
Facebook ครับก็ดูผ่านทางช่องเพราะว่าผมเสร็จหนึ่งหน้างานก็บูมเอจะมารีวิวก็ดูผ่านทางนี้ได้ตลอดนะครับก็
แล้วทั้งค่ะ
พิมพ์พิมพ์ช่างสุก็ขึ้นมาตามนั้น
แล้วช่างสุมีทีมงานไหมคะไปหน้างานด้วยตัวเองไหมหรือว่ามีทีมงานไปประสานงาน
ก็ถ้าเวลาไปติดต่อเวลาไปคุยงานก็จะเป็นผมทั้งหมดครับไม่จะไม่มีทีมงานเข้าไปคุยไปอะไรครับ
อืมแล้วฝากเตือนอะไรกับ
จะเป็นผม
เอฟ ซี บ้างคะ
ครับก็ตอนนี้ก็ อย่างลูกค้าที่อยากจะทำผมก็แนะนำว่าหนึ่งในการก่อสร้างเนี่ย งบมันจะต้องมีบานปลายกับเกี่ยวกับพวกการไฟฟ้าการอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ให้ลูกค้าเตรียมงบไว้เท่าเหมือนเราจะทำอยู่ที่สองล้านอย่างเงี้ยก็เตรียมไว้สักสองล้านสาม
ค่ะ
สองล้านห้า
ค่ะ
เพราะว่าบางที่เขาก็การไฟฟ้าเขาก็จะเข้มงวดครับมันก็จะมีส่วนต่างที่ ต้องเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ก็ฝากกับลูกค้าไว้แค่นี้นะคะวันนี้น้องเอ๋นะคะกับช่างสุนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ